แกะแล้วนะคะ
แกะเลย โอเค
แกะแล้วนะ
มันสมวัยมึงมากๆอ่ะจริงๆของขวัญอ่ะ
แกะเลย แกะเลย
โอ้โหเฟกมากสุดเนี้ย
แกะ
ค่อยๆดึงค่อยๆดึง
เซอร์ไพรส์สุดๆ
โอ้โห
เปิดปาก เปิดปากให้ให้กล้องดูด้วย เปิดปากให้
เฮ้ยดูเด็กลุ้นใหญ่เลยอะเด็กลุ้นใหญ่เลยอะ
ทานเหรอ
สวยจังเลยอะไรนะ
อะไรอะกระเป๋า
คือ
อะไรนะ
อะไรอะ
อะไรอยากรู้จุง
อะไรนะอะไรนะ
อยากรู้จุง
โอ้โห
แค่
โอ้โห
เวลามาปาร์ตี้กับเพื่อนไงมึงจะได้กรุบกริบ
อุ้ยน่ารักจังเลย
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
อุ้ยไปละมึง
อุ้ยไฮโซ
แหม
อ่ะ
อุ้ยน่ารักอะ
เหมาะกับหน้าตาเราเลยอ่ะ
ขออันนี้ได้ไหม
ไม่ได้
แค่นี้ก็ห้าร้อยอะนะแค่พวงกุญแจ แค่นี้นะแค่นี้
โนนนี่มึงชมจริงๆใช่ไหม
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เออเออเออแล้วแล้วในนี้คืออันนี้คืออะไร
คือดีอ่ะ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะใส่
ที่ใส่
นาม
บัตร
แบบอะไรแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
บาทนามบาทจ้า
ใส่บัตรกรุบกริบ
ใส่ซิมการ์ด
ใส่ซิมได้ด้วย
โอ้ใส่ซิมกูต้องมีหลายอัน
อ่า
yes
อ๋อเก๋ๆอ๋ออันเยอะ
ถ่ายรูปปากกระเป๋าเพื่อน
อ่ามันน่ารักมากอ่ะ
มันน่ารักมากจริง น่ารักยังของ
เหมาะกับใครเหมาะกับใครเอาถือถือถือ
เหมาะกับเรา
กระดาษนี่ limited edition นะแพรบอก
นี่นะคะ
อ่า
เออนุชเมื่อเอากล่อง
สั่งมาจากซานิเลโอเลย
สิ่งที่ดี สิ่งที่ดีที่สุดที่ที่ไหนแพ้
เซ็นทรัลเซ็นทรัล
เซ็นทรัลค่ะ เซ็นทรัลค่ะอันนี้ให้มาริสาค่ะ
ขอขนมที่ลูกค้า ขอขนมคืนด้วย เพราะขนมของเรา เราแค่ลองเฉย
ขอบคุณนะ
พวกเราแบบเลือกกันแบบ เฮ้ย มันไม่มีโดโมะแล้วก็ต้องคิตตี้แล้วว่าสักก็ชอบคิตตี้เหมือนกัน
ๆอันไหน แค่อันไหนในส่วนของเรา อันไหน
โบโบนั้น
อันไหนดี อันไหนดี
อันนี้ อันนี้
อันนี้โบ
อ๋อ อันนี้ส่วนของแอมนะ
อ๋อแบ่งแบ่ง
ใช
คะ
คนละอ่ย่างใช่ไหม อันนี้ของแอม
คนละสัดส่วน
อัน
ของเกวลี
หรือไม่ก็ถุงอันนี้
ถุงกรอบแกรบคือของเกวลี
อ๋อนี่มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือของขวัญร่วมนะคะ
อันนี้ใส่นามบัตรใส่อะไรอย่างงี้ไง
ของขวัญร่วมกันนะคะ
อ๋อ มีที่น้ำใส่น้ำบงน้ำบัตรได้ด้วยอ๋อไฮโซ
ส่วนนี้ ของแอมค่ะ
อ่ะ
อ่า
สร้อยนี้เกวรี
ของเกวลี
สอดปากกาได้
ค่ะ
ป้ายนี้ของแพร
ด้วย
อันไหนของนุชคะอันไหน
สอดปากกาได้ด้วย
อันนี้ก็ของเราค่
ของนุช
Thank you นะ
ะ
ดูดีนะ
เลิศมากเลยอะนุช
Thank you
สาก็
นุชนุชเกลด่านุชแล้ว
เดี๋ยวกลับบ้าน